สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ zNewS เป็นรายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการ game Esport จะเป็นยังไงครับเมื่อมีสตรีมเมอร์ไฟลุกที่หัวกลางสตรีม หัวร้อนของจริง กับเรื่องราวของการ์ดโปเกมอน และเรื่องราวจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan ก็เห็นน้องๆหลายคนนะครับบอกว่าอยากได้เกม minecraft แท้ ประจวบเหมาะกับที่ทาง iClean เขามีกิจกรรมมาแจกเกม minecraft และเพชร Free Fire เพียงแค่โหลดแอป iClean กดเข้าไปที่กิจกรรม Free Fire และ minecraft เก็บบัตรให้ครบ 6 ใบ เพียงเท่านี้ก็มีลุ้นเกม minecraft กับเพชร Free Fire และคูปอง iClean แค่ทำตามกติกาให้ครบ หมดเขตวันที่ 26 พฤศจิกายน 64 นี้เท่านั้นนะครับ และสำหรับใครที่เล่นเกมกระตุก เกมค้างบ่อยแอป iClean ช่วยได้ครับ ฟังก์ชันแรกเร่งความเร็วเกม ช่วยปิดแอปที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทำให้เกมลื่นขึ้น ไม่กระตุกไม่ค้าง ฟังก์ชันที่ 2 ล้างไฟล์ขยะ ช่วยลบขยะออกจากมือถือทำให้เครื่องไม่ทำงานหนักจนเกินไป ฟังก์ชันที่ 3 ลดอุณหภูมิ CPU ช่วยให้ CPU เย็นขึ้น หมดปัญหาเครื่องร้อน เพียงเท่านี้ก็เล่นเกมลื่นขึ้นแล้ว ลิงก์โหลดแอป iClean อยู่ใน description นะครับ อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะฮะ ก็ลงคลิปกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับรายการ zNewS ฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มเรื่องราวแรกกันเลยดีกว่านะครับกับเรื่องราวของสตรีมเมอร์หัวร้อนครับผมหมายถึงหัวร้อนแบบหัวร้อนจริงๆอะครับร้อนจนไหม้เลยเลยครับคือเรื่องราวนี้นะครับมันเริ่มมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วครับกับสตรีมเมอร์สาวอย่างวูฟี่ฮะที่เป็นสตรีมเมอร์บนแพลตฟอร์มอย่าง Twitch ครับก็ได้มาสตรีมและทักทายคนดูตามปกตินี่แหละครับซึ่งคอนเทนต์ของเธอเนี่ยก็ไม่ได้มาสตรีมเกมแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นการเปิดการ์ดโปเกมอนที่เธอเนี่ยเพิ่งซื้อมาจากญี่ปุ่นและก็มาเปิดพร้อมกับคนดูครับและดูเหมือนว่าวูฟี่จะซื้อการ์ดโปเกมอนมาเยอะพอสมควรนะครับ
ไอ้แมวน้อย
และในตอนนั้นเองนะครับเธอกำลังจะเอาการ์ดโปเกมอนใส่ซองครับแล้วก็คุยกับคนดูไปเรื่อยๆครับจนเหมือนว่ามีการ์ดโปเกมอนฮะตกจากโต๊ะคอมของเธอครับเธอก็เลยก้มลงไปเก็บฮะพอเงยหน้าขึ้นมาเข้ากล้องเท่านั้นเลยครับกลับมีไฟลุกขึ้นที่หัวของเธอฮะแล้วมาดูคลิปที่เกิดขึ้นกันหน่อยดีกว่าครับ
So I have two different, where did I put those anyway? So, <gasps> oh my God. Oh my God.
จากคลิปเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าในตอนแรกเนี่ยเธอยังไม่รู้ตัวนะครับว่าไฟเนี่ยกำลังลุกขึ้นที่บนหัวของเธอฮะแล้วก็เหมือนมีเศษผมครับที่ติดไฟเนี่ยตกลงมาที่ตักโดนแขนของเธอครับจนทำให้เธอเนี่ยรู้สึกร้อนและก็หาต้นตอของไฟครับปรากฏว่าอยู่บนหัวของเธอฮะจากนั้นนะครับเธอก็ใช้มือปัดให้มันดับครับจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นคลิปอุบัติเหตุธรรมดาใช่ไหมครับแต่มันไม่ธรรมดาตรงไหนรู้ไหมครับคือมีชาว Reddit ครับก็วิเคราะห์กันไปมากกว่านั้นนี่ครับคือก็มีคนนะครับบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะเส้นผมของมนุษย์จะไม่ติดไฟง่ายขนาดนี้นะและจะไม่ลุกพึบมากขนาดนี้ เส้นผมของมนุษย์จะแค่หดตัวลงเพื่อหนีความร้อน ถ้าจะติดเนี่ยก็เป็นแค่ประกายไฟเล็กๆ ไม่ลุกพึบขึ้นมาเป็นกองใหญ่ขนาดนี้หรอก ซึ่งบางคนนะครับก็คิดว่า เฮ้ย วูฟี่เนี่ยสร้างเรื่องขึ้นมาเองหรือเปล่า เรียกร้องความสนใจ อยากดังหิวแสงเลยยอมให้ผมตัวเองเนี่ยติดไฟฮะ คือด้วยความที่มันโลกออนไลน์นะครับ มันก็พิมพ์กันไปต่างๆ นานาเลยครับ คือผมก็ไปอ่านคอมเมนต์แล้วแบบแม่งคิดกันไปไกลมากๆอ่ะ แต่ก่อนที่ชาว Reddit นะครับจะไปไกลมากกว่านั้นนะครับ ผมก็ไปหาสาเหตุมาครับว่าทำไมผมของวูฟี่เนี่ยถึงติดไฟและกองไฟเนี่ยมันใหญ่ขนาดนั้น ยังกระโดนกระสุนของรีบอร์นยิงนะอย่าบอกนะ หรือว่าวูฟี่เธอคือทายาทวองโกเร่รุ่นที่ 11 งั้นเหรอ คือเจ้าตัวของวูฟี่เองนะครับก็ได้ออกมาบอกเองเลยนะครับว่าที่ผมติดไฟเนี่ยมาจากเทียน ซึ่งผมก็วิเคราะห์เองนะครับว่าเทียนเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกเทียนหอมหรือเปล่า เทียนที่เอาไว้สร้างบรรยากาศอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ เธอก็บอกว่าจะเอาเทียนหอมเนี่ยไว้ในขวดโหลฮะแต่ก็ได้มีเทียนอยู่เล่มหนึ่งครับที่อยู่นอกขวดโหลอยู่ในถาดครับอยู่ข้างโต๊ะคอมของเธอครับจนเวลาที่เธอก้มไปเนี่ยก็มีไฟติดขึ้นมาได้ง่ายครับและสาเหตุที่ผมของเธอเนี่ยติดไฟได้ง่าย ที่ลุกพึบขึ้นมาเป็นกองใหญ่ขนาดนั้นน่ะก็เพราะว่าเป็นผลมาจากสเปรย์ตอนเซ็ตผมที่เธอใช้ฉีดใส่ผมของเธอเองฮะก่อนที่จะมาสตรีม ซึ่งส่วนประกอบเคมีบางอย่างนะครับมันทำให้ติดไฟได้ง่าย ซึ่งจากคำพูดของเธอนะครับก็เรียกได้ว่าสมเหตุสมผลนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเทียนหอมก็ตั้งอยู่ในห้องนอนห้องนั่งเล่น เพื่อสร้างบรรยากาศอยู่แล้วฮะแต่ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีขวดโหลนะครับเพื่อป้องกันประกายไฟ แต่เธอไม่ได้เอาไว้ในขวดโหลครับเอาไว้บนถาดข้างโต๊ะคอมและผมของเธอที่มันติดไฟได้ง่ายเนี่ยมันก็มาจากสเปรย์เซ็ตผมที่เธอเนี่ยชอบเซ็ตผมให้เป็น character ของเธอเองก่อนออกสตรีม ก็โชคดีไปนะครับที่เธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนะแต่ชาว Reddit เนี่ยเรียกได้ว่าก็สมกับเป็นโลกออนไลน์ดีครับที่แบบคิดไปไกลมากๆครับก็อย่างว่าเลยครับโลกออนไลน์เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละฮะ โอเค เรามาเรื่องราวเรื่องต่อมานะครับกับเรื่องราวของการ์ดโปเกมอนอย่างที่ผมเล่าไปตอนต้นนะครับว่าวูฟี่เนี่ยเธอได้เปิดการ์ดโปเกมอนกับคนดูฮะคือน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยพี่การ์ดโปเกมอนเนี่ยมันมีความน่าสนใจยังไงอะทำไมผมเห็นคนดังหลายคนเนี่ยมาทำคอนเทนต์เปิดการ์ดโปเกมอนกันเยอะมากๆเลยก็ต้องบอกแบบนี้ละกันนะครับว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในช่วง 2-3 ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยกระแสการ์ดสะสมมาแรงมากๆครับไม่ใช่แค่การ์ดโปเกมอนนะครับการ์ดกีฬาการ์ดยูกิการ์ดต่างๆเนี่ยราคาสูงมากเลยครับโดยเฉพาะการ์ดโปเกมอนนะครับที่มีมูลค่าตั้งแต่หลักพันถึงหลักล้านบาทครับตามความหายากและการ์ดกีฬาเนี่ยบางใบก็มีมูลค่าเป็นร้อยล้านก็มีฮะน้องๆก็คงจะตั้งคำถามกันใช่ไหมครับว่าการ์ดโปเกมอนการ์ดกีฬาต่างๆเนี่ยมันแพงได้ไง มันเป็นแค่กระดาษใบเดียวไม่ใช่หรอ ใช่ครับ คือในตอนแรกเนี่ยผมก็สงสัยนะครับว่ามันปั่นราคากันหรือเปล่าวะทำไมราคามันสูงจัง คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันก็พูดยากพอสมควรนะครับ คือเรื่องการสะสมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของคุณค่าทางจิตใจมากกว่านะ อย่างการ์ดกีฬานะครับ สมมุติการ์ดเบสบอลละกันนะครับ คือในต่างประเทศเนี่ยชอบดูเบสบอลมากๆครับ มันก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากๆครับในหลายประเทศนะ พอกีฬามันดังและมีคนรู้จักเยอะ นักเบสบอลคนไหนที่ตายไปแล้วหรือเป็นตำนาน การ์ดเบสบอลพวกนี้แหละครับ มันก็แพงขึ้น เพราะว่านักเบสบอลคนนั้นเนี่ยเป็นตำนานไงเสียชีวิตไปแล้ว คือคนที่ชอบนักเบสบอลคนนั้นเนี่ยเขาก็เลยยอมจ่ายครับ เพื่อที่จะได้การ์ดใบนั้นมาอยู่ในครอบครอง และการ์ดบางใบเนี่ยถ้ามีลายเซ็นเนี่ยมูลค่าจะเพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าตัวก็มีฮะเผลอๆเนี่ยอาจจะเป็น 2-3 เท่าด้วยซ้ำครับถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยอย่างการ์ดฟุตบอลแล้วกันนะครับอย่างเมสซี่โรนัลโดนักฟุตบอลชื่อดังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บการ์ดที่มีรูปพร้อมลายเซ็นเมสซี่โรนัลโดไว้เนี่ยในอนาคตเมื่อจะเป็นเมสซี่หรือโรนัลโดเนี่ยแขวนสตั๊ดหรือว่าเสียชีวิตราคาการ์ดเนี่ยก็อาจจะสูงขึ้นได้นะครับ เพราะว่ากีฬาอย่างฟุตบอลเนี่ยเข้าถึงคนทั่วโลกได้ง่ายครับ ราคามันก็จะสูงมากๆครับ ยิ่งถ้ามีลายเซ็นนะ ราคาก็จะพุ่งสูงขึ้นไปอีกฮะ คือเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเลยก็ว่าได้นะครับ คือถ้ามันตอบโจทย์ทางจิตใจได้เนี่ยยังไงก็มีคนยอมจ่ายอยู่แล้วครับ มันก็เหมือนการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับเพราะรูปลักษณ์เนี่ยมันก็เป็นแค่กระดาษใบหนึ่งครับ แต่คุณค่าทางจิตใจเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดครับ มันวัดเป็นตัวเงินได้ยากนะ อย่างการ์ดโปเกมอนนะครับ ก็มีหลายคนนะครับเล่าว่าเฮ้ยตอนเด็กๆเนี่ยผมเนี่ยบ้านจนนะ ไม่มีการ์ดโปเกมอนเล่นกับเพื่อนเลย พอโตมาเป็นนักธุรกิจเป็นมหาเศรษฐี ก็เลยอยากซื้อการ์ดโปเกมอนมาเติมเต็มทางจิตใจ มาเป็นของสะสมมาเก็งกำไรอะไรพวกนี้ครับ อย่างล่าสุดนะครับมียูทูบเบอร์คนหนึ่งฮะเปิดการ์ดโปเกมอนหายากมากๆครับ ซึ่งราคาเนี่ยถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วประมาณ2,500,000 บาทครับใบเดียวนะครับ2,500,000 บาทฮะแล้วไปดูคลิปกันหน่อยดีกว่าครับ คือเจ้าของเนี่ยดีใจแทบบ้าเลยละฮะ
And a Charizard in the last pack! Oh god, I gotta stop! I gotta stop! I'm about to faint here! A Charizard in the last pack! For the first time on history, my friends!
จริงๆแล้วราคาของการ์ดพวกนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะ ความสมบูรณ์ของการ์ด ถ้าการ์ดที่มีตำหนิการ์ดที่เป็นรอยเนี่ยราคาก็จะลดลงมาครับ ถ้าการ์ดที่ perfect สมบูรณ์เนี่ยราคาก็จะสูงมากๆครับเรียกได้ว่าพวกการสะสมพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดกีฬาการ์ดมวยปล้ำการ์ดโปเกมอน มันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับนักสะสมที่จะไว้เก็งกำไรนะครับหรือคนที่เอามาเติมเต็มความต้องการของตัวเองนะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างครับคอมเมนต์มานะฮะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ